หวังว่าจะไม่มีตัวเนียนนะครับ แค่เมื่อกี้แม่ตัวผ่านไป ไม่เจอ ไม่ทันว่ะ ได้หัวหนึ่ง <laughs> แบงเข้าหัวเฉยดู <laughs> โอ้ my god เสียง เหมือนมีคนจะไปสปาว อันแน่ จะไปสปอตเขาทำไม ฮะ ใช่ไหม ใช่แม่ง อ้า สปาไหมเนี่ย ประเด็นคือกลัววีจีมันเนียนแถวนี้ เราต้องล่ามจากชั้นบนนะครับ ถ้าที่ดูไม่ค่อยมี ไม่น่ามีชั้นบน เฮ้ย เสียง เหมือนมีครับ เชื่อแปะไม่ได้เมทัลเชอร์ครับ อยู่เด้อสวย Dead. Where is Ela? Okay. เออ โดนมายิงเลย โดนเขาก็ไม่ได้เซตไว้หรือเปล่า ไปครับ เราต้องวิ่งก่อน โอ้ เพื่อนเราตายไว จะมีใครมาล็อบบี้ไหมเนี่ย โอ้ผมไม่โดน เสียงมา ยิงเด็ด เฮ้ย เสียงเหมือนบนหัวผมเลยว่ะ ไอ้ยะ วันโลครับ ผมยิงโดนนัดเดียว อีกนัดเดียวล้มแม้น่ะ One mister Station My on third floor.
Hey, wake up.
On hatch. One mister. One hallway. Thatcher on hallway. Still there.
Peeking inside inside nice ทำไมไม่ปาดอ่ะ เมื่อกี้กลัวมันมีเพื่อนตามหลังมันมา นะครับ ก็เลยไม่อยากปาดครับ ก็เลยตัดแล้วหนีนะ
ตัว1 ถึง 4มีตัวไหนยังไม่ได้เล่นมั่ง
หนึ่ง อย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อด้วยก็ดีนะ
<laughs> ได้ได้
User joined your channel.
เปลี่ยนได้
แต่ไม่อยู่แล้ว
Please come please.
กำลังเข้ามา
มีแต่คนบอกว่าเสียงผมกวนตีนว่ะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำเสียงเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ที่อะไรวะผมไม่ได้ดู
เดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่
ลูกพี่ตั้งไว้อะ ใครเขาทำเหี้ยอะไรวะ
บันนาเดะ
เจสเปอร์เสียงอะไร
เชี่ยกูคุยกับใครวะ เชี่ย What the fuck ตกใจหมดเลย
เพิ่มกาวไหมล่ะคุณพี่ ไม่เอาอ่ะชื่อเนี้ย ไอ้เหี้ยผม donate ไปตั้ง10 บาทไม่ขึ้นอ่ะโอ้ตังค์ขึ้นมาเลย ถ้า Streamlabs ขึ้นนี่แบบว่า top donate เป็นผมไปแล้วพี่บอยไม่อยากจะพูดเยอะ
อืม
ไปทำให้มันขึ้นด้วยนะ
ไฟกูเหรอไอสัตว์ <laughs> ไอเชี่ยผมเอชปะเนี่ย ผมเอชปะ
เอชใช่ไหมพูดเป็นไอ้นี้เลยเอช
เอช เอชเอช โอ้15 คิว คอนเทนต์ ตานี้ผมเอาลง full match ได้เลยอะ
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.